กำลังปวดเมื่อยคอกันอยู่หรือเปล่านะครับ แนะนำหมอนนวดคอไฟฟ้าตัวนี้เลยนะครับ สามารถนวดคอ บ่าไหล่ แขนขาก็ได้นะครับ มีโหมดให้เลือกทั้งหมด 3 ฟังก์ชันเลยนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ เมื่อได้นวดคอแล้วนะครับ ก็รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ และหมอนนวดคอนี้จะน่าใช้ขนาดไหน จะมีวิธีการใช้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ แล้วในหนึ่งกล่องจะมีอะไรให้เราบ้าง มาดูกันเลยนะครับ ใส่ถุงซิปมาอย่างดีเลยนะครับ หลังจากที่เรา unbox ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีหมอนนวดคอไฟฟ้า สายชาร์จแบตหัวแบบไมโครนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวหมอนนวดคอกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ล็อกนะครับ เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ สามารถลูดขึ้นลูดลงได้นะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มที่ 2 จะเป็นการเปลี่ยนทิศทางการนวดนะครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นระดับความแรงของการนวดนะครับ และปุ่มที่ 4 จะเป็นโหมดนวดเบา และการประคบอุ่นนะครับ ส่วนสายสีดำตัวนี้ก็คือที่ชาร์จแบตนั่นเองนะครับ แล้วก็มีป้ายแบรนด์ World Class ซึ่งตัวสินค้ารับประกันสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีเลยนะครับ และอันนี้ก็เป็นทางด้านในนะครับ จุดนวดจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ประมาณ 2 วินะครับ ตัวเครื่องจะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนทิศทางในการนวดนะครับ ให้มากดปุ่มที่ 2 นะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนทิศทางการนวดให้นะครับสำหรับวิธีการปรับเพิ่มลดระดับความแรงของการนวดนะครับ ให้มากดปุ่มที่ 3 ปุ่มนี้นะครับ กดไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะนวดเบาลงนะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะนวดเบาลงไปอีกนะครับ จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการให้เครื่องหยุดสั่นนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มบนตรงนี้นะครับ กดไป 1 ครั้งนะครับ ตัวเครื่องจะหยุดสั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวหมอนกันบ้างนะครับ ตัวหมอนเนี่ยนุ่มมากเลยนะครับ ให้สัมผัสที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่คอกันดูนะครับผมปึ๊บลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายรัดนะครับมารัดไว้นะ แล้วก็ลูดปรับได้เลยนะครับ เราต้องการแน่นแค่ไหนนะครับ เราก็ลูดขึ้นลูดลงได้เลยนะครับผมตอนนี้ตัวเครื่องก็เริ่มนวดแล้วนะครับผม จะอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับ เราก็สามารถนำหมอนนวดคอไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ใส่นั่งทำงาน อ่านหนังสือทำการบ้าน หรือว่ากำลังท่องโซเชียลอยู่ก็สามารถใส่หมอนตัวนี้ได้นะครับผม ซึ่งตัวหมอนนะครับก็จะไปนวดบริเวณคอนะครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากการเมื่อยล้าได้ดีเลยนะครับเราก็สามารถนำหมอนตัวนี้นะครับผมมานวดบริเวณแขนได้ด้วยนะครับ ปวดเมื่อยตรงไหนนะ เราก็เอาหมอนไปนวดได้เลยนะครับ เอาไปนวดไหล่ก็ได้นะครับผม บริเวณบ่าบริเวณไหล่เอาไปนวดได้เลยนะครับ หรือถ้าหากว่าปวดน่องปวดขานะครับ เราก็เอาหมอนตัวนี้นะครับไปนวดขาได้เช่นกันนะครับผม ก็ไปกดในบริเวณที่เราปวดเมื่อยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผม ใส่เข้าไปตรงคอนะปึ๊บเข้าไปนะครับ ให้ดูลักษณะของการนวดนะครับ เราสามารถปรับความแรงของการนวดได้นะครับ ท่านใดอยากได้หมอนนวดคอไฟฟ้าเอาไว้ผ่อนคลายนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะครับ สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ